นั่งกินบะหมี่ข้างทางยังสวย ใหม่ดาวิกาแต่งตัวชิลๆ แต่ว่าความสวยพุ่งมาก ถือเป็นอีกหนึ่งสาวนะคะ เป็นขวัญใจของแฟนคลับหลายๆคนค่ะ นางเอกซุปตาใหม่ดาวิกา ที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร หรือว่าแต่งตัวแบบไหนไปไหนมาไหน ก็ได้หมดทุกแนวจริงๆค่ะ ล่าสุดเนี่ยบอกเลยค่ะว่าซุปตาตัวแม่ของเราใหม่ดาวิกา แต่งตัวชิลมากๆ ไปนั่งกินบะหมี่อยู่ริมข้างทาง เพื่อรอเวลาให้น้องหมาสุดที่รักเนี่ยคลอดลูก เพื่อที่จะลืมตามาดูโลกรอรับหลานๆนั่นเองค่ะ แล้วก็เต๋อฉันทวิชช์เนี่ยก็เลยหยิบกล้องโทรศัพท์มือถือ ขออนุญาตแชะภาพแฟนสาวสักหน่อยหนึ่ง ซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็ได้เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าใหม่ดาวิกาเป็นอีกหนึ่งคนที่นั่งกินบะหมี่แล้วสวยมาก อีกทั้งนะคะยังทำเอาคนที่ได้ดูภาพเนี่ยแอบหิวแล้วก็อยากกินตามขึ้นมาทันทีเลยค่ะเรื่องราวในวงการบันเทิงนะคะของใหม่ดาวิกาเนี่ยตอนนี้เธอเป็นตัวแม่ชั้นแนวหน้าเลยค่ะ มีผลงานที่ดีแล้วก็การวางตัวที่ดีมาตลอด และเธอยังทำกิจกรรมเพื่อสังคมอีกด้วย โดย ยูนิเซฟ Thailand ประกาศแต่งตั้ง Friends of UNICEF ให้กับใหม่ดาวิกา มีบทบาทเป็นกระบอกเสียงให้แก่เด็กๆ เรียกร้องให้สังคมไทยเนี่ยได้หันมาร่วมกันแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ เพื่อให้เด็กทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน โดยเธอลงพื้นที่ที่แม่ฮ่องสอนกับ ยูนิเซฟ และก็ได้เห็นปัญหาต่างๆ เช่น มีเด็กอีกมากมายที่มีชีวิตอยู่กันอย่างยากลำบากค่ะ เช่นเด็กอพยพ ซึ่งควรจะได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันกับเด็กคนอื่นๆ